สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KonThaiKhemKheang นะครับ ผมสุรนันท์เวชชาชีวะเป็นผู้ดำเนินรายการ รายการ KonThaiKhemKheang เป็นรายการที่สนับสนุนโดยกระทรวงพาณิชย์ โดยมีความตั้งใจที่จะนำเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับผู้ประกอบการไทย ที่ทำงานประสบความสำเร็จ หรือต้องพบปัญหาอุปสรรค นานานับประการเนี่ยนะครับ เพื่อนำสิ่งที่มาเล่าให้ฟังนั้น อาจจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม ทั้งเป็นบทเรียนในการที่จะไปทำธุรกิจต่อ หรือเป็นบทเรียนในการใช้ชีวิต ที่จะต้องต่อสู้เพื่อให้พวกเราทุกคนนั้นสามารถยืนอยู่ด้วยบนขาตัวเองได้ แล้วก็ประกอบธุรกิจที่ทำให้ประเทศไทยเข้มแข็งขึ้นมาได้ด้วย วันนี้ผมอยู่กับนักธุรกิจท่านหนึ่งครับ ซึ่งเป็นนักธุรกิจซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าสินค้าน่าจะพื้นๆนะครับ แต่พอได้คุยแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ท่านผู้ชมได้รับทราบ ผมอยู่กับคุณประยุทธ์โสภิตพงศธรครับกรรมการผู้จัดการบริษัทสินพงศธรจำกัด และบริษัทกระเบื้องแคนนิตจำกัดสวัสดีครับคุณประยุทธ์ครับ
สวัสดีครับ
ต้อง
สวัสดีครับ
ต้องขออนุญาตบอกว่าเหมือนกับเป็นสินค้าพื้นๆ
ครับ
ถูกไหมฮะมันเป็นทำมันก็คือพื้นจริงๆ
มันก็พื้นฮะมันก็พื้น
กระเบื้อง แคนนิตหรือกระเบื้องของคุณประยุทธ์เนี่ย มันแตกต่างกับกระเบื้องของคนอื่นยังไง
ที่จริงความแตกต่างของในเชิงกระเบื้องนะฮะ
อืม
มันก็แตกต่างกันทั้งทางด้านวัสดุ
ครับ
รูปแบบ
อืม
สีสัน
อืม
ใช่ไหมฮะมันก็คือความแตกต่างทั้งนั้นพูดถึงใช่
อืม ก็คือความแตกต่างกระเบื้องก็คือกระเบื้องครับเหรอ
กระเบื้องก็คือกระเบื้องแต่ว่า ถ้ากระเบื้องอันนั้นในสมัยนี้ที่เราเรานิยมกันก็คือว่า
อืม อืม
อย่างสมัยก่อนถ้าเป็นกระเบื้อง กระเบื้องอย่างนี้
นี่ก็คือกระเบื้อง
นี่ก็คือกระเบื้องแต่เป็นกระเบื้องที่ทำมือ
ฮะ
นะฮะเอามือทำล้วนๆเลยความพรุน
อืม
เนื้อ การรับน้ำหนัก
อืม
มันก็จะไม่ได้
อืม
ซึ่งถ้า concept กระเบื้องสมัยใหม่นี้ก็บอกว่าอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
อืม
ต้องขึ้นไปเหยียบได้ขึ้นไปทำงานได้ สีต้องสวย
ต้องสวย
ถูกต้อง
ถอยถอยมานิดหนึ่ง
ครับ
ไม่มีผมนะไม่มีความรู้แล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนอาจจะมีความรู้อย่างคุณประยุทธ์แต่บางคนอาจจะไม่มีกระเบื้องนี่มันทำมาจากอะไรจริงๆแล้วกระเบื้องเนี่ย
กระเบื้องนี่ถ้าพูดกันตามหลักแล้วแล้วก็
ครับ
ถ้าพื้นฐานที่สุด
อืม
ก็คือสิ่งที่วัสดุธรรมชาติที่มีอยู่รอบข้าง
อืม
เอามามุงนั่นคือกระเบื้องหลัก
อืม
แต่พอเราพอพอพอมาถึงในยุคยุคหนึ่ง
อืม
ก็เริ่มไม่ใช่ละ ยุคแรกที่สุดของกระเบื้องเนี่ยจะเป็นยุคของกระเบื้องดินเผา
คือเอาดินมาเผา
เอาดินมาเผาแล้ว
เป็นรูปร่างอาจจะหน้าตาอย่างนี้ก็ได้
อาจจะหน้าตาอย่างนี้
ครับ
นะฮะแล้วก็มาเคลือบสี
อืม อืม
นั่นก็ถือว่าเป็นกระเบื้องยุคแรก
ทำพื้น
ทำพื้น
ทำหลังคา
ทำหลังคา
อืม
ก็เป็นเผาหมด
เผาหมดครับ
ครับ จนกระทั่งถึงเมื่อมีอุตสาหกรรมซีเมนต์เกิดขึ้นประมาณศตวรรษที่สิบแปด
อืม อื
เป็นอุตสาหกรรมที่ทำให้วัสดุพวกนี้เนี่ย พัฒนาไปอีกระดับหนึ่งกลายเป็นกระเบื้องปูนซีเมนต์
อืม โอเค
กลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างผลิตด้วยปูนซีเมนต์
เครื่องจักรหรือว่ามือ
ด้วยมือสมัยแรกนี่ด้วยมือทั้งนั้น
ก็ยังเป็นมืออยู่
ก็ยังเป็นมืออย่างกระเบื้องที่ผมถืออยู่เนี่ยนะฮะก็เป็นกระเบื้องทำมือ
ครับ ฮะ อืม
ยุคที่เราใช้กระเบื้องตัวนี้ก็คือยุคสมัยรัชกาลที่ห้า ชนรัชกาลที่หก
อ๋อ
แล้วคนที่เอาเข้ามาก็คือพวกยุโรปอีกอะ
ฮะ
ก็คือพวกอังกฤษ
คือคนไทยนี่ทำไมก่อนไม่ใช่ไม่ได้อยู่กระเบื้องอย่างนี้ไม่อยู่บ้านแบบฝรั่ง
ที่จริงกระเบื้องคนไทยนี่ก็ได้รับอิทธิพลยุคแรกเหมือนกันนะอย่างกับแถวลพบุรีหรืออะไรนี่ก็จะเป็นกระเบื้องดินเผา
ครับ อืม ก็เห็นอยู่ครับ
อ่าก็เป็นดินเผานั่นก็คือยุคแรกๆ
อ่า อ๋อ
แต่ว่าเรากำลังพูดถึงยุคว่าเอาเรียกว่าสมัยใหม่หน่อยเพราะว่ามันเริ่มมีปูนซีเมนต์เข้ามาแล้ว
สมัยใหม่ มีปูนซีเมนต์แล้วฝรั่งก็เข้ามาเยอะ
ฝรั่งก็เข้ามาฝรั่งเศสเข้ามาอังกฤษเข้ามาก็เลยเอาของที่เคยผลิตอยู่ที่อังกฤษฝรั่งเศสก็เอาเข้ามาในบ้านเราด้วย
ฮะ อืม อืม อืมเพราะฉะนั้นจากตรงนั้นมาเป็นกระเบื้องเอาแมสก่อนนะอย่าเพิ่งของคุณประยุทธ์เนี่ยนะเอาแมสที่เขาขายกันอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
มันมี นวัตกรรมอะไรมากมายเหรอมันเปลี่ยนอะไรมาก
ไม่มีฮะคือจริงๆแล้วถ้าถ้ารุ่นแรกเลยก็คือ
ไม่มีเลยใช่ไหม
simple อย่างนี้ที่สุดละอย่างนี้ละ
อย่างนี้เลย อืม
ไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะก็คือเอามาชนชนกันแล้วก็ให้มันให้มันให้มันเหลื่อมกันเยอะๆ
ครับ
เพื่อจะกันน้ำ
เพราะฝนตกก็จะได้ไหลลงไปอ่า
อ่าเหลื่อมฮะเพราะว่า เวลาฝนตกมีลมพัดมีลมกันโชกอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะฮะ
มันต้องเหลื่อมกันลึก
ฮะ
ลึกๆเลยคือความยาวกระเบื้องสมมติความยาวกระเบื้องตัวนี้ตีซะว่าสักเก้านิ้ว
ฮะ ครับ
มันจะต้องใช้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสียไปกับการเหลื่อม
อืม
โดยโดยเฉลี่ยนะครับโดยเฉลี่ย
อืมอืมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือพื้นฐาน
นี่คือพื้นฐาน
แล้วก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
แล้วก็เป็นอย่างนี้จนทุกวันนี้
จนทุกวันนี้
ทุกวันนี้นี่ เริ่มจะมีการออกแบบ
อืม
ที่ กันน้ำ
อืม
กันลม
อืม
ให้กระเบื้องมันเหลื่อมน้อยลง
อ่า
นี่คือ กระเบื้องสมัยใหม่
ฮะกระเบื้องสมัยใหม่แต่กระเบื้องสมัยใหม่เนี่ยหรือพื้นเดี๋ยวเราอาจจะคุยเรื่องพื้นด้วยเนี่ย
กระเบื้องสมัยใหม่ อ่ะเอาเราเราเรา
เอ่อ ที่ผมจะถามคุณประยุทธ์คุณประยุทธ์ยังถือว่าเป็นตัวเองเป็น เอส เอ็ม อี เป็นธุรกิจขนาด
ครับ
เล็ก
ครับ
ครองครอบครัว
ครับ
แล้วคุณประยุทธ์เป็นรุ่นที่สอง
ครับ
ผมถามข้ามไปก่อนว่าวันนี้โอ้โหบริษัทใหญ่ๆเยอะแยะเลยเขาทำอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าคุณประยุทธ์ยังทำอยู่ เพราะอะไร
ผมทำอยู่เพราะอะไรส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ครอบครัวทำมา
ครับ
แต่ครอบครัวทำมาจริงๆถ้าพูดถึงว่าผมมีใจอยากจะต่อเนื่องทันทีเลยไหม มันก็พูดไม่ถูกอีกว่าใช่
คุณพ่อเนี่ยทำตั้งแต่
ตั้งแต่เป็นคนจีน มาจากเมืองจีน
ครับ
มาเป็นเสมียนมาจากสัวเถา
มาจากซัวเถาใช่ไหมผมอ่าน ฮะ ฮะ
มาเป็นเสมียนลงน้ำแข็ง
ที่เขาบอกเสื่อผืนหมอนใบนี่ใช่เลยใช่ไหม
จนกระทั่ง ถูกต้องถูกต้องถูกต้องพอเก็บเงินได้ก็คิดจะตั้งตัวคนจีนก็คือคิดจะตั้งตัวอย่างเดียวนะครับ
แน่นอนมีกิจการของตัวเอง
ถูกต้องฮะจะเป็นเล็กเล็กใหญ่ไม่สำคัญแต่ขอมีของตัวเอง
คุณพ่อเคยเล่าไหมว่าทำไมทำกระเบื้องทำพื้น
อาจจะเป็นเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยผมไม่ไม่เคยถามโดยตรงนะฮะแต่ว่าถ้าจะพูดกันก็คือว่าสมัยนั้นกระเบื้องพวกนี้เฟื่องฟู
ครับ อืมอืม อืม
เฟื่องฟูเท่าที่ฟังจากพ่อผมนะครับ
ฮะ
มีโรงกระเบื้องในกรุงเทพอย่างเดียวร้อยกว่าโรง
อืม
ร้อยกว่าโรง
วิถีชีวิตคนเมืองตอนนั้นกำลังเปลี่ยน
ก็กำลังเปลี่ยนสมัยรัชกาลที่ห้าชนรัชกาลที่หก
ใช่ฮะบ้านก็เป็น
ช่วงกำลังเปลี่ยนใช่ถูกต้อง
อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันเป็นตะวันตกบ้างอะไรบ้าง
บ้านแถวสาทรอะไรอย่างเนี้ยที่เป็นบ้านที่เป็นอ่าเป็นเป็นเป็นบ้านเป็น
อ่าฮะ สาทรสีลมฮะ
colonial style ในในกรุงเทพส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นสุขุมวิท
ฮะ ฮะ สุขุมวิท
อ่า
เริ่มต้นต้นต้นนะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
สุขุมวิทปลายปลายรู้สึกยังแต่ว่าแต่ว่าตรงเนี้ยนี่คือ สิ่งที่คุณพ่อของคุณประยุทธ์ทำเนี่ยก็คือทำกระเบื้องสำหรับบ้านคนพวกนี้
ใช่ครับใช่ครับก็ตาม
เป็นหนึ่งในร้อยโรงงานนั้น
ก็หนึ่งหนึ่งในร้อยร้อยกว่าโรงงานนั้น
อืม
นะครับ ก็ ถ้าพูดถึง ตัวที่ทำให้กระเบื้องตัวนี้ก็มีส่วนอันหนึ่งนะฮะที่มีอยู่ยุคหนึ่งก็คือยุคยุคสมัยที่ผมนี่ผมฟังเขาเล่ามาทั้งนั้นเลยนะฮะฟังพ่อผมเล่ามา
อืม เกิดไม่ทัน
ก็คือเกิดไม่ทัน <laughs> สมัยจอมพลแปลกผมเกิดไม่ทัน
ฮะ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 
<laughs> สมัยจอมพลแปลกก็ก็คือ ก็ก็คืออยากจะสนับสนุนธุรกิจไทย
เหมือนกัน อ่าฮะ
สินค้าไทย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น หน่วยราชการทุกแห่งเนี่ย
อืม
จะต้องมุงด้วยกระเบื้อง แล้วก็ต้องเป็นกระเบื้องที่ เขาหนุน เขาเรียกว่ากระเบื้องวิบูลย์ศรีเคยได้ยินไหมครับกระเบื้องวิบูลย์ศรี
อืม อืมอืมเคยได้ยินผมอ่านโดยเคยได้ยินไหมผมก็ผมเกิดไม่ทันเลยแต่ว่าอ่านประวัติศาสตร์เพราะผมสนใจเขาเรียกอะไรสถาปัตย์ในยุค จอมพลปเพราะเปลี่ยนยุคคณะราษฎรเนี่ยมีสถาปัตย์อะไรแปลกๆเยอะมาก
ครับ เขาเปลี่ยน ครับ อย่างที่เห็นชัดๆก็คือที่การรถไฟ
อืม
ที่จุฬาคณะรัฐศาสตร์อะไรพวกนี้เนี่ยทั้งนั้นนะฮะ
ราชดำเนิน บางส่วนฮะฮะ ฮะ
ถ้าพูดถึงนะครับก็คือยุคนั้นน่ะ
ฮะ ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ด้วยธรรมศาสตร์ด้วยก็คือยุคนั้นก็คือว่ายุคที่สนับสนุนสินค้าไทยแล้วก็ให้คนไทยผูกขาด
ฮะ อื ม อืม
คนจีนนี่ไม่ต้องเข้ามาหมายความว่าถ้าเป็นธุรกิจอย่างอื่นแล้วไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นของหน่วยราชการแล้ว
ครับ ฮะ อ่า
ถ้าเป็นกิจการของคนจีนไม่มีสิทธิ์เข้าเพราะฉะนั้นก็ยุคนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้
อืม
กระเบื้องเนี่ยเริ่มเป็นเริ่มเป็นที่รู้จักแล้วก็นี่เริ่มเป็นที่นิยมใช้
อืม
เพราะมันอย่างหน่วยราชการที่ผมพูดก็คือ ราชวัง
ฮะ
กรมทหาร
ใช่ใช่บ้านสวยๆสมัยเนี้ย
อ่าอ่าแถวสุขุมวิทอย่างเนี้ย
ฮะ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 
ก็คือ ถ้าเป็นคนนอกก็เรียกกระเบื้องลูกฟูกบ้าง
อ่า
อ่าบางทีถ้ารู้จักหน่อยก็กระเบื้องแบบวิบูลย์ศรี
เออถ้าเกิดแถวเทเวศแถวอะไรตอนนี้จะเห็นบ้านเก่าๆพวกนี้
ใช่ครับ
อยู่
ถ้าถ้าเป็นกระเบื้องวิบูลย์ศรีส่วนใหญ่จะอยู่กับหน่วยราชการแต่ว่าถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็น
ใช่ไหม หน่วยราชการ
ถ้าเป็นเอกชน
ฮะ
ร้านค้าหรือว่าแถวเจริญกรุงแถวท่าช้างอะไรอย่างเนี้ยนะ
อ่าแถวเจริญกรุง ห้องแถวเก่าๆที่เหลืออยู่เนี่ยยังเห็นอยู่
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ใช่พวกนี้ก็จะเป็นกระเบื้องว่าว
อ๋อ
เป็นกระเบื้องว่าว
อ๋อมีมีหลายชื่อมีหลายแบบนะผมเนี่ยไม่มีความรู้เลยนะ
อ่ามีมีหลายมีหลายแบบนี้ ผมผมถึงบอกว่ามีกระเบื้องหลายรูปแบบ
แล้วคุณประยุทธ์โตมาในโรงงานกระเบื้อง
ใช่ครับ
แล้วตอนแรกบอกว่าอะไรนะไม่อยากเท่าไหร่
อ๋ออ๋อก็
หรือว่าไม่หรือเฉย
จริงๆแล้วก็ มาคิดดูสิฮะถ้าถ้าถ้าบางทีเราก็พูดให้พ่อแม่เจ็บใจเล่นว่าทำไมเลี้ยงลูกให้ ดีเกินไปให้การศึกษามากไปพอ พอจบปั๊บมันก็หยิ่งเลย
ฮะ
ว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมานั่งทำอะไรที่เอามือเคาะเคาะปาดปาด
คุณประยุทธ์เรียนอะไรนะ
ผมผมเรียนมาทางทางทางวิศวะ
วิศวะ
ครับ
จุฬาใช่ไหมฮะ
จุฬาครับ
พอกลับไปบอกไม่เอาละ
กลับมาก็แล้วก็เราตัวเราเองเรามองเราก็ไม่อยากได้แล้วเพราะมัน low tech ครับ
อืม <laughs> เนี่ยเลยต้องมาทำกลับแบบนี้แหละ
เป็นวิศวกรนี่ต้องต้องต้องไฮเทคสิครับต้องมีเครื่องจักรต้องมีอะไรใช่ไหมฮะเราดูมันอะไรก็ตบอย่างเดียวปาดอย่างเดียว
<laughs> ฮะ อ่าต้องไฮเทค ฮะ อ่า และที่ผมจะพยายามถามด้วยก็คือว่าพอผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีบริษัทใหญ่ๆโรงงานใหญ่ๆแล้วทำไมคุณประยุทธ์กลับมานั่งทำไอ้ตรงเนี้ย
อันนั้นจุดประกายก็คือว่าผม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 ก็ไปทำงานบริษัทญี่ปุ่น พอทำได้สักสองปีผมก็เริ่มได้คิดว่าเอ๊ะ
นะไป
ทำไมเราไม่ เราไม่ทำของเราเองบ้างอ่ะทำไมก็เริ่มเริ่มมีไอ้ไอ้ไอ้ความเป็น มันอาจจะปลูกฝังอยู่ในสายเลือดทำไมตั้งแต่รุ่นรุ่นรุ่นพ่อก็ได้นะเพราะว่ารุ่นพ่อคนจีนก็คือว่าลูกก็ต้องมาช่วยกันทำมาหากินใช่ไหมครับ
เชื้อสายคนจีน ครับ
ก็ไม่ได้นั่งเฉยนะ
อืม
รถมาก็ช่วยกันขึ้นกระเบื้องเอากระเบื้องยกกระเบื้องขึ้นขึ้นรถเลี้ยงรถอย่างนี้ให้ลูกค้าหรือว่าพอปิกอัพเข้ามาก็เอารถปิกอัพขับรถไปส่งของให้ลูกค้านี่คือมันมันเป็นการปลูกฝังทางอ้อมให้เราเข้าใจถึงการค้าแล้วก็เวลา
อันนั้นนะ อืม อืม
พ่อแม่รับเช็คมาเช็คเด้งใช่ไหมฮะ
เอาไปก็ได้เดี๋ยวไม่ต้องถือ <laughs> ฮะ
พอเช็คเด้งนี่ก็ก็ก็ปวดหัวกันละก็ต้องมาช่วยกันว่าเออจะไปตามกันยังไงก็ไปช่วยกันตามช่วยกันเฝ้าเจ้าลูกหนี้นะช่วยกันอย่างเนี้ยมันก็เลยพวกนี้ค่อยๆเป็นการสิ่งที่ค่อยๆเรียนรู้ไป
อืม ก็คือช่วย ฮะ ก็เลยก็เลยฝังอยู่ในตัว
ก็ฝังอยู่ในตัวพอทำไปพอทำงานกับเขามันก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันมันชักมันชักสายเลือดมันชักเริ่มเริ่มเริ่มจะเริ่มจะเริ่มจะมีความรู้สึกนะฮะว่าเอ๊ะ
ฮะ แต่วิศวะมันก็มีเรื่องพวกนี้เกี่ยวข้องอยู่เหมือนกันไม่ใช่เหรอ เกี่ยวไหม <laughs> เกี่ยวไหม
มันไม่ได้เกี่ยวโดยตรงครับเพราะผมผมเป็นวิศวะเครื่องกลผมไม่ใช่วิศวะโยธา
ไม่เกี่ยวโดยตรง โอ้ยไปกันใหญ่แล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าก็กลับมาในที่สุดก็มารับ
ก็มารับพอพอทำมาญี่ปุ่นมาสองปีแล้วผมก็พูดง่ายๆก็คือเบื่อชีวิตเป็นลูกจ้างมากกว่าก็เลยอยากจะกลับมาทำอะไรเองก็บอกมาถึงก็
รับที่จะทำตรงนี้ ครับ อืม
ก็เริ่มมาต่อยอดละ
ฮะ
อะไรที่มันใช้มือ
ฮะ
พอจะใช้เครื่อง ออกแบบ simple simple ง่ายๆได้แล้วก็เริ่มเข้ามาทดแทน
ฮะ อืม
ส่วนนี้ขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้แหละครับ
อืม มันมันมันเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหนฮะอ่ามันมีสองส่วนที่คงจะต้องถาม เรื่องแรกก็คือดีไซน์การออกแบบเนี่ย
ครับ ครับ
ลายแบบเห็นผมเห็น Product ของคุณประยุทธ์อย่างเงี้ย
ครับ
นี่ก็คือลายเก่า
ลายเก่าครับ
ลายเก่า
ครับ
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ innovation เอาลายก่อน ลายยังทำอยู่
ลายยังทำอยู่
แล้วอันนี้ถือว่าเป็น
อันนี้ถือว่าเป็นของเก่าเลยเราไม่ไม่ไปแตะต้องในการที่จะขบวนการผลิตก็แล้วแต่หรืออะไรก็แล้วแต่การลงลายตัวลายเองอย่างแม่พิมพ์ตัวนี้เนี่ย ผมว่าอายุมากกว่าผมอีก
อืม
แบบนี้เป็นต้น
อืม
แต่ว่าส่วนที่เรามาเปลี่ยนก็คือว่าเวลากระเบื้องเราต้องการอัดแน่น
อืม
ตอนนี้เราก็ดีไซน์เครื่องจักรมาอัดเครื่องไฮดรอลิกมาอัดให้มันแน่น
อ๋อนั่นก็คือเครื่องจักรกับไอ้
มามาผสมผสานมาผสมผสาน
นวัตกรรมอื่นๆ แต่ดีไซน์นี่คือลายตั้งแต่สมัยที่ที่คุณพ่อคุณประยุทธ์
ใช่ครับ
ไปปูบ้านให้คนอื่นไปขายให้คนอื่นก็เป็นไปอย่างนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอย่างดีไซน์พวกนี้เนี่ยไม่ใช่มีอยู่ในประเทศไทย
อ่ะ
ก็ในยุโรปที่คนที่ไปต่างประเทศก็จะเห็นลายนี้เป็นลายยอดนิยมเลยลายลายนี้นะครับโทษ
ใช่ใช่ ฮะฮะ
ลายที่เห็นเนี่ยจะเป็นลายยอดนิยม
ฮะ
ในในยุโรป
อืม
แล้วก็จริงๆกระเบื้องพวกนี้เอาเข้ามาโดยพวกมิชชันนารีฝรั่งเศส
อืม
ก็เข้ามาในยุคสมัยเดียวกับพวกกระเบื้องหลังคานี่แหละ
คือลายพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดใครไปทัวร์ยุโรปไปทัวร์วังเวิง บางลายก็จะเห็น
เห็นเลยครับเห็นเลยครับอย่างผมไม่ได้เอามาด้วยแต่บางลายที่ผมทำเนี่ย คุณเดินเข้าไปที่วาติกันแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะเขาที่วาติกันเนี่ยเวลาพื้นเขาจะเขาจะเขาจะปูเป็นแผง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 เพราะฉะนั้นแต่ละแผงเขาจะเปลี่ยนลายไปเรื่อยๆ
ฮะฮะ อือฮึอือฮึ อืมอืม
ก็มีบางลายที่เราเอามาใช้อยู่ในเมืองไทยเหมือนกัน
อืมซึ่งก็ต่อเนื่องมาอาจจะ
ซึ่งก็ต่อเนื่องใช่ครับ
อาจจะ ฝรั่งลอกมาแล้วก็มาตรงนี้
เรา ฝรั่งพามาดีกว่าไม่ใช่ไม่มีใครลอกใครเขาพามาแล้วเราก็รับมาใช้
เออเออเออ มันไม่มีใครลอก ยุคยุคนี้มันไม่มีใครลอกใครแล้วนะ
<laughs> เรา
<laughs> นอกจากคุณประยุทธ์จะถูกลอกเท่านั้นนะตอนนี้
ไม่เราเราเราไม่เราไม่พูดคำว่าลอกนะมันบาปเราพูดคำว่า re-engineering
อ่าโอเค
<laughs>
ผมผมผมเป็นคนถามอะไรตรงๆแต่ว่าพูดถูกก็ถูกจริงๆแล้วมันไม่ใช่ลอกหรอกมันก็เป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ตกมา
ครับ ครับ ครับ
แต่ทำไมยังทำอยู่ล่ะ
ทำไมยังทำอยู่ เอ่ออาจจะเพราะว่า
ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะโรงงานใหญ่ๆปูนซีเมนต์ใหญ่ๆเขาก็ทำอย่างนี้โอ้ยเดี๋ยวนี้ mass เต็มไปหมดเลย
ก็อาจจะเป็นเพราะว่า